ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกฌอนรับทราบข้อกล่าวหา 14 กรกฎาคมนี้ การออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องเปิดรับบริจาคช่วยเหลือไฟป่าของนายฌอน บูรณหิรัญ ไลฟ์โค้ชชื่อดัง ยังคงมีประเด็นที่หลายคนติดใจ เพราะยังมีหลายคำถามที่นายฌอนยังไม่ได้ตอบสังคม ขณะที่วันนี้นายรณรงค์ แก้วเพชร ทนายความหอบหลักฐานเพิ่มเติมไปมอบให้กับตำรวจเพื่อขอให้เดินหน้าตรวจสอบนายฌอน นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความหอบลังหลักฐานสเตทเมนต์ของนายฌอน บูรณหิรัญ ไลฟ์โค้ชชื่อดังไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดเพื่อประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติม หลังก่อนหน้านี้ไปแจ้งความเอาผิดนายฌอนตามพรบคอมพิวเตอร์ ผิดพรบควบคุมการเรี่ยไร รวมถึงขอให้ตรวจสอบเพิ่มเติมเนื่องจากมองว่านายฌอนอาจเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนด้วย ส่วนคำชี้แจงของนายฌอนเมื่อวานนี้นายรณรงค์บอกว่าไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย แต่ยังมีหลายประเด็นที่สงสัยเช่น ปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน และไฟป่าดับไปหลายเดือนแล้ว เหตุใดยังเก็บเงินไว้หลายแสนบาท โดยไม่ยอมมอบเงินบริจาคให้ใคร รวมถึงเรียกร้องให้นายฌอนแสดงหลักฐานการรับบริจาคเงินผ่านบัญชีบริษัท และบัญชีส่วนตัวที่แจ้งว่ามีการโอนเงินเข้ามาด้วย ขณะที่พันตำรวจเอกพงษ์จักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรระบุว่า ตอนนี้ออกหมายเรียกให้นายฌอน เข้าชี้แจงและรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว โดยให้เดินทางมาพบในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ รวมถึงจะเรียกนายภาคินคำวิไลศักดิ์หรือโตโน่มาให้ข้อมูลในฐานะพยาน ส่วนการรวบรวมหลักฐานตอนนี้อยู่ระหว่างขอข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะประเด็นว่ามีใครได้รับสิ่งของหรือเงินบริจาคจากนายฌอนบ้าง รวมถึงประเด็นว่านายฌอนขออนุญาตเรี่ยไรเงินหรือไม่ สำหรับกรณีที่นายฌอนออกมาชี้แจงเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม เนื้อหาส่วนใหญ่ชี้แจงเรื่องเงินบริจาค แต่ยังไม่ได้ตอบคำถามอีกหลายอย่างที่สังคมสงสัยเช่น สรุปแล้วนายฌอนทำคลิปวิดีโอชื่นชมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีว่าเป็นคนน่ารัก เพราะถูกจ้างจากคนของรัฐบาลตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้จริงหรือไม่ รวมถึงประเด็นการใช้เงินบริจาคซื้อโฆษณาจากเฟซบุ๊กเพื่อโปรโมทคลิป มีเป้าหมายเพื่อโปรโมทเพจของตัวเองหรือไม่ เรื่องการเปิดรับบริจาคเข้าบัญชีตัวเอง แต่กลับเบิกจ่ายเงินในนามบริษัทเพราะต้องการนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีให้กับบริษัทด้วยใช่หรือไม่ และอีกประเด็นคือในคลิปที่ชี้แจงเมื่อวานได้อ้างถึงหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ว่าให้มาตรวจสอบบัญชีให้แล้ว และไม่พบว่านำเงินไปใช้ส่วนตัว หน่วยงานที่ว่านั้นคือหน่วยงานไหน เพราะหลายหน่วยงานก็ปฏิเสธว่านายฌอนยังไม่เคยติดต่อเข้าไปชี้แจงข้อมูลใดๆเลย นอกจากนี้ประเด็นเหล่านี้ยังพบว่าเมื่อดูคลิปของนายฌอนเมื่อวานนี้พบว่าคลิปมีการตัดต่อหรือที่เชิงเทคนิคเขาเรียกกันว่า jump cut ซึ่งเพจ Facebook ขอบสนามโพสต์ว่าคลิปของนายฌอนที่มีความยาว 10.15 นาที jump cut ทั้งหมด 198 ครั้ง ส่วนความเคลื่อนไหวที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายในการนำเงินบริจาคไฟป่าไปช่วยเหลือครั้งนี้ล่าสุดนายบุญยฤทธิ์ นิปปวนิชปลัดอำเภอแม่ริมให้ข้อมูลว่าได้ส่งหนังสือเรียกตัวนายฌอนผ่านไปรษณีย์ด่วนพิเศษเพื่อให้เดินทางมาให้ข้อมูลการเปิดรับบริจาคเงินและการใช้เงินบริจาคภายในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่ขึ้นอยู่กับการให้ถ้อยคำของนายฌอนว่าจะสามารถชี้แจงให้ปราศจากข้อสงสัยในประเด็นต่างๆได้หรือไม่โดยเฉพาะการนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หากชี้แจงไม่ได้หรือไม่มาพบก็อาจจะมีความผิดในหลายข้อหาฌอน บูรณหิรัญปรากฏตัวแล้วเผยยอดที่แท้จริงของเงินบริจาค 1.3 ล้านบาท จากกรณีที่นายฌอน บูรณหิรัญไลฟ์โค้ชและนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังถูกสังคมตั้งข้อสงสัยเรื่องเงินรับบริจาคช่วยอาสาสมัครดับไฟป่าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ต่อมาเจ้าตัวออกมาชี้แจงว่ายอดเงิน 800,000 บาทแต่ก็ยังถูกตั้งข้อสังเกตถึงการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์และการใช้เงินกว่า 200,000 บาทจ้างตัวเองทำคลิปโปรโมทโครงการนั้นก่อนที่จะหายตัวไปนานถึง 10 วันล่าสุดวันที่ 7 กรกฎาคม ฌอน บูรณหิรัญได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบน Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัวชี้แจงกรณีดังกล่าวโดยยอมรับว่าเป็นความไม่รอบคอบของตนเองที่แจ้งในเพจว่ายอดบริจาค 875,741.53 บาทแต่ที่จริงแล้วในบัญชีมีเงินเข้ามาเป็นเงิน 1,338,644.01 บาท โดยโพสต์ของฌอนระบุว่าวันที่ 27 มิถุนายนเกิดคำถามขึ้นจากเพจหนึ่งทางออนไลน์เข้ามาเรื่องการบริจาคณเวลานั้นผมรู้สึกเป็นห่วงและมีเจตนาที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจจึงได้รีบร้อนออกมาชี้แจงทางโพสต์ใน Facebook ผมขออภัยในความไม่รอบคอบในการจัดการกับการบริจาคทั้งหมดความหละหลวมในการนำเสนอข้อมูลในชุดแรกสื่อสารไปตั้งแต่ยังรวบรวมข้อมูลไม่ครบถ้วนดีวันนั้นผมรีบร้อนอยากรีบสื่อสารให้เร็วที่สุดเพราะห่วงความรู้สึกเพื่อนๆที่ไว้ใจผมและบริจาคเข้ามาจึงสื่อสารข้อมูลตัวเลขออกไปไม่ครบถ้วนณเวลานั้นผมไม่ได้อยู่บ้านและไม่ทันเช็คให้รอบคอบจึงรีบให้ทีมงานสรุปยอดเท่าที่มีใบเสร็จที่รวบรวมไว้และยืนยันได้ณเวลานั้นโดยได้แจ้งในเพจไปบอกว่ายอดบริจาค 875,741.53 บาท แต่ที่จริงยอดนั้นคือยอดที่ได้ใช้ไปโดยรวมจากใบเสร็จในขณะนั้นมีการใช้คำผิด ภายหลังเมื่อตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนก็พบว่ามียอดที่ใช้ไปตามใบเสร็จทั้งสิ้น 991,541.36 บาท และในบัญชีนี้มีเงินเข้ามาในช่วงเวลาที่รับบริจาคทั้งสิ้นเป็นเงิน 1,338,644.01 บาท ในทันทีที่ทราบว่ามีข้อมูลตกหล่นจึงคิดว่าควรมีหน่วยงานกลางที่เชื่อถือได้มาตรวจสอบในวันที่ 29 มิถุนายน ผมรีบยื่นจดหมายถึงหน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ ขอความอนุเคราะห์ให้จัดทีมเข้ามาตรวจสอบสเตทเมนต์บัญชีที่รับบริจาคและบัญชีอื่นๆรวมทั้งใบเสร็จ ผมได้แสดงหลักฐานทั้งหมดต่อเจ้าหน้าที่ในวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ แสดงให้เห็นว่าผมไม่ได้นำเงินส่วนใดไปใช้เรื่องส่วนตัวเลย ทั้งนี้มีผู้บริจาคสามารถที่ขอเงินคืน 2 ราย ได้ดำเนินการคืนเงินแล้ว รายละ 100 และ 200 บาท จำนวนรวม 300 บาท จากการที่ผมไม่รอบคอบ คิดไม่ถี่ถ้วนในการจัดการเงินบริจาค ผมขอน้อมรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และสื่อต่างๆที่ปรารถนาดี ผมขอแสดงความรับผิดชอบโดยจะรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์ ส่งมอบให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเรื่องไฟป่าต่อไป จำนวนเงินดังนี้ยอดบริจาคตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ถึง 30 เมษายน การโอนเข้าจำนวน 5,974 ครั้ง สเตทเมนต์ 167 แผ่น เป็นจำนวนเงิน 1,338,644.01 บาท รวมกับ 1 เงินอีกส่วนที่เข้ามาในบัญชีบริษัท และบัญชีส่วนตัวที่จำนวน 41 ครั้ง เป็นยอดรวม 3,501.95 บาท ซึ่งเราสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเงินที่ผู้โอนมีเจตนาเพื่อร่วมบริจาค 2. เงินที่เข้ามาหลังจากปิดรับบริจาคหลังจากวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 28 มิถุนายน มีผู้โอนเข้ามาอีก 50 ครั้ง เป็นยอดรวม 4,189.92 บาท 3. เงินที่เข้ามาหลังจากปิดรับบริจาค หลังจากวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 2 กรกฎาคม มีผู้โอนเข้ามาอีก 49 ครั้ง เป็นยอดรวม 551.85 บาท รวมจำนวนทั้งหมดหลังจากนำเลขบัญชีออกจากโพสต์รับบริจาค 4,741.77 บาท รวมจำนวนเงินทั้งหมดที่จะส่งมอบ 1,346,887.73 บาท เมื่อได้ส่งมอบให้แก่หน่วยงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว ผมจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบต่อไป คนพื้นที่แฉฌอน บูรณหิรัญได้เงินบริจาค 50 ล้าน ลือเปิดตูดหนีข้ามพรมแดน เมื่อไลฟ์โค้ชชื่อดังฌอน บูรณหิรัญถูกสังคมกดดันหนักในประเด็นความไม่ชอบมาพากล เปิดรับบริจาคเงินดับไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่ได้เงินเพียง 800,000 กว่าบาท ดูจะน้อยกว่าความเป็นจริง หากเทียบกับช่วงเวลาเปิดรับบริจาค ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมถึง 1 พฤษภาคม ปี 63 และเทียบกับจำนวนผู้ติดตามเพจของเขามากถึง 3 ล้านกว่าคน ไม่น่าจะเป็นไปได้ จะได้เงินเพียงเท่านี้กับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อ และจนป่านนี้ฌอนเก็บตัวเงียบไม่ออกมาเคลื่อนไหวหรือชี้แจงใดๆ มีหลายกระแสข่าวว่าเขาเก็บตัวอยู่ในกรุงเทพ และที่หนักไปกว่านั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าฌอนอาจจะหนีระหกระเหินออกนอกประเทศไปทางชายแดนฝั่งกัมพูชา จริงเท็จเพียงใดไม่มีใครรู้ โดยเฉพาะช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ไม่น่าจะทำได้ กระทั่งพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ออกมาระบุยังไม่พบว่าฌอนเดินทางผ่านตรวจคนเข้าเมือง เพื่อออกนอกประเทศแต่อย่างใด และยังไม่มีด่านใดเปิดให้เดินทางเข้าออกเนื่องจากรัฐบาลใช้พรกฉุกเฉินควบคุมการเดินทางเข้าออกนอกประเทศ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 หรือหากมีการหลบหนีจริงอาจใช้ช่องทางธรรมชาติ แต่ขณะนี้บริเวณด่านชายแดนไทยยังไม่พบการเดินทางของฌอนออกนอกประเทศแต่อย่างใด ความเคลื่อนไหวในจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ผู้เสียหายทั้งข้าราชการ ชาวบ้าน ผู้ทำหน้าที่ดับไฟป่า เข้ามาให้ปากคำกับทางฝ่ายปกครองเป็นจำนวนมาก และร้องขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของฌอน คาดว่าในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ ทางอำเภอแม่ริมจะออกหนังสือให้มาให้ถ้อยคำ หากไม่มาจะดำเนินการร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินการทางกฎหมาย ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.วีระชัยพุทธวงศ์ อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กระบุว่า แหล่งข่าวแจ้งว่ายอดบริจาคคุณฌอนกว่า 50 ล้านบาท ทางทีมข่าวไม่รอช้า ได้ต่อสายพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ ดร.วีระชัย หรืออาจารย์อ๊อดในทันทีเพื่อถามว่าไปเอาข้อมูลมาจากที่ใดว่ายอดเงินบริจาคมากถึง 50 ล้านบาท ได้คำตอบว่าพรรคพวกในจังหวัดเชียงใหม่ให้ข้อมูลมาภายหลังมีการตรวจสอบเชิงลึก ส่วนการออกมาโพสต์ก็เพื่อกดดันให้ฌอนออกมาชี้แจงเนื่องจากเพจของฌอนมียอดคนกดไลค์มากถึง 4 ล้านไลค์ เทียบระยะเวลารับบริจาค 1 เดือน ไม่น่าจะได้เงินบริจาคแค่ 800,000 กว่าบาท นอกจากนี้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการเปิดรับบริจาคพบว่าฌอนซื้อบ้านหรูริมน้ำ ซื้อรถหรู นาฬิกาหรู รวมเป็นเงินแล้วกว่า 20 ล้านบาท ซึ่งน่าสงสัยเป็นอย่างมาก เฉพาะนาฬิกาที่ซื้อก็ล้านกว่าบาทแล้ว อาจารย์อ๊อดบอกข้อสงสัยไม่แตกต่างกับหลายๆคนที่ตั้งคำถามกับประเด็นฌอนเปิดรับเงินบริจาคเข้าบัญชีของตัวเองที่มีบัญชีเดียว ซึ่งยอดเงินที่เข้ามาไม่รู้เท่าไหร่ แต่กลับเอาเงินบริจาครวมกับบัญชีส่วนตัว ทำให้แยกไม่ออกระหว่างเงินรับบริจาคกับเงินส่วนตัว ควรจะรีบออกมาชี้แจงบัญชีรับบริจาค เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกับคนในสังคมเพราะขณะนี้หลายฝ่ายมีข้อมูลตรงกันเกี่ยวกับความมีพิรุธในการรับบริจาคเงินของฌอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์อาจารย์ด้านกฎหมายภาษีหนึ่งในทีมผู้พัฒนาและ CEO iTax กล่าวกับทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐว่าในประเด็นการเปิดรับบริจาคเงินโดยเข้าบัญชีส่วนตัวสามารถทำได้อยู่แล้วไม่ผิดแต่การจะชี้แจงกับสรรพากรจะยากมากเนื่องจากเงินจะปะปนกันกับเงินของตัวเอง ว่าเงินก้อนไหนเป็นเงินบริจาคหรือเงินของตัวเอง ที่ผ่านมาบางคนไม่ทันได้คิดในการเปิดรับบริจาค ซึ่งการแยกบัญชีต่างออกมาโดยเปิดเป็นบัญชีใหม่ในการเปิดรับบริจาคจะง่ายกว่าหากต้องชี้แจงกับสรรพากร ส่วนการออกมาเปิดบิลในนามบริษัทในการซื้อสิ่งของก็สามารถทำได้ หากเส้นทางการเงินทางบริษัทมีการรับรู้ว่ามีเงินเข้าและไม่ได้บันทึกว่าเป็นรายจ่ายของบริษัท แต่สิ่งสำคัญการรับบริจาคเงินต้องใช้ตามวัตถุประสงค์